สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับ คลิปนี้เนี่ยครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ปี 63 ข้อที่ 6 ซึ่งเป็นเรื่องตรีโกณมิตินะครับ อันเนี้ยข้อเนี้ยถ้าใครมีความรู้เรื่อง co-function เรื่องการลดทอนมุมแม่นๆทำแป๊บเดียวได้คำตอบเลยครับ มันไม่ยากจริงๆนะฮะแต่น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะติดเรื่องของ co-function ว่าเวลามันเป็นมุม270 บวก a จะลดทอนยังไง ข้อนี้เดี๋ยวครูก๊อบไปสอนวิธีลดทอนมุมให้ครับ ได้ประโยชน์มากเลย พร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อ 6 นะครับ มันจะมีเรื่องของการทอนมุมขึ้นมาครูก๊อบอ่านโจทย์ให้ฟังก่อน เขาบอกว่าให้ A เนี่ยนะเป็นมุมที่มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 90 แปลเป็นไทยว่ามุมแหลมนั่นแหละนะครับ แล้ว A ตัวเล็กเป็นจำนวนจริง A ตัวเล็กอยู่นี้นะฮะ อยู่ในสมการนี้ แล้วก็ sin ลบ A หารด้วย sin 180 บวก A อะไรยุ่งๆเนี่ยเท่ากับ3 sec 300 ถามว่า A มีค่าเท่ากับข้อใด ต่อไปนี้นะฮะ น้องๆบางคนอาจจะบอกว่าใช้สูตรได้ไหม sin A cos B อะไรพวกนั้นได้ไหม ได้นะครับ แต่มันจะติดตรง tan เห็นไหม tan 270 บวก A เนี่ยมันจะยุ่งนะฮะ เพราะว่า tan 270 มันหาค่าไม่ได้ tan 90 ก็หาไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลดทอนมุมแบบฟ้าผ่ากันนะครับ แต่ก่อนจะฟ้าผ่าเราต้องไปฝึกเดินทีละก้าวก่อนนะฮะ เริ่มต้นครูก๊อบจะอธิบายคำว่า co-function อธิบายคำนี้ก่อนนะครับมาดูพร้อมกัน อันนี้นะ มันจะมีภาษาอังกฤษก็คือคำว่า co-function หมายถึงฟังก์ชันที่มัน co กันนะครับ ที่มันมีความต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกัน ในที่นี้น้องๆต้องรู้ก่อนว่า sin นะฮะ sine คือชื่อเต็มของมัน มันจะเป็น co-function กับ cosine นะฮะ sin เป็น co กับ cosine หรือที่เราอ่านแค่ 3 ตัวแรกก็คือ sin เป็น co-function กับ cos นะฮะ นี่ไง sin เป็น co-function กับ cos ส่วน sec นะครับ หรือ secant เนี่ย หรือ sec เนี่ย เป็น co-function กับ cosec อันนี้น้องๆก็ต้องรู้นะครับ tangent หรือ tan เนี่ย จะเป็น co-function กับ cotangent นั่นก็คือ tan กับ cot นะฮะ ก็ต้องจำไว้ ง่ายๆ คือ co-function ของมันจะมี co นำหน้า เห็นไหม น้องๆเห็น co นำหน้าไหม secant ก็เป็น cosecant นะมันจะมีคำว่า co นำหน้า ผลจากการเป็น co-function อันนี้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนิดหนึ่งบอกว่า การที่มันเป็น co-function หมายความว่า ถ้ามุม 2 มุมรวมกันได้ 90 เห็นไหมพายส่วน 2 คือ 90 ค่าไซน์มันจะเท่ากับ cos คือมันจะเปลี่ยนเป็น co ของมันเองนะครับ เช่นอะไร ลองนึกภาพ อ่ะไซน์30 ไง นะฮะ มันจะเท่ากับ cos 60 ถูกปะ พวกนี้1ส่วน2เท่ากัน เพราะอะไร เพราะมุมตรงนี้มันเท่า มันรวมกันได้ 90 นะฮะ พอเข้าใจไหมนี่คือคุณสมบัติของ co-function เลยนะ อ่ะ ถ้ามาดูตัวที่2 sec A ก็จะเท่ากับ cosec B เพราะมันเป็น co กันนะครับ หรือ cosec A จะเท่ากับ sec B ก็ได้ แล้วแต่จะใช้นะฮะ <coughs> แล้วก็ cot กับ tan นะฮะ tan ก็จะเป็น co-function กับ cot อย่างเงี้ยก็จะเทียบเท่ากันได้ โอเคไหมนี่คือตัว co-function ของมัน เพราะฉะนั้นแค่น้องๆจำให้ได้ sin คู่ cos sec คู่ cosec tan คู่ cot นะฮะจำ co-function ตัวนี้ได้แล้วเอาไปใช้ยังไง มาดูต่อนะ หัวข้อที่ 2 คือการลดทอนมุมด้วย co-function นะครับ เริ่มต้นจากการ กำหนดมาให้ก่อน โจทย์มักจะกำหนดว่า ให้หาค่าตรีโกณของมุม 180 นะฮะ 180 แล้วให้ A เป็นมุมแหลม นะฮะ ฉะนั้นมันจะมีมุมเกิดขึ้น 2 แบบก็คือถ้าเป็น 180 แล้วนับถอยหลัง นี่นะ 180 แล้วนับถอยหลัง มันจะมาตก quadrant 2 เห็นไหม ตก quadrant 2 ถ้าเป็น 180 นับถอยหลัง ตัวนี้ไม่ต้อง co นะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น co-function นะครับ น้องๆฟังครูก๊อบดีๆนะฮะ ตรงนี้อยากอธิบายให้เข้าใจให้ชัดเจน ค่าไซน์นะฮะ สมมุติเรากำลังดูค่าไซน์ข้อที่1นะฮะ ไซน์เนี่ยมันจะเป็นค่า y ไซน์ใน quadrant ที่ 2 มันเป็นบวก ถูกไหม x เป็นลบ y เป็นบวก ฉะนั้นถ้าเขาให้เราเป็น 180 ลบ 30 มันคือการนับจาก 180 ถอยหลังมาอยู่ใน quadrant ที่ 2 ค่าไซน์จะเป็นบวก นะครับ เราสามารถเขียนลดทอนเป็นบวกไซน์ของมุมเศษ จบแล้ว ฟังอีกทีนะ ไซน์180 ลบ 30 มันก็คือ นับถอยหลังมาอยู่ quadrant ที่ 2 พออยู่ quadrant ที่ 2 น้องๆต้องอ่านเครื่องหมาย เครื่องหมายของ quadrant 2ไซน์เป็นบวก น้องๆสามารถลดทอนลงมาเขียนแค่ไซน์กับเศษมุมตรงนี้ได้เลย เข้าใจนะ อ่ะยังมึนๆอยู่ ฟังครูก๊อบหมดเนี่ย เดี๋ยวครูก๊อบทำให้ดูหมดอะนะฮะ ดังนั้นถ้ามันเป็นไซน์แล้วนับถอยหลังตก quadrant 2 สิ่งแรกที่น้องๆต้องเป๊ะคือเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายเป็นบวก และใส่มุมไซน์ของเศษที่เหลือ อันนี้ยังไม่ co อันนี้ทำแบบธรรมดา เพราะเป็นการนับจากแนวราบ นับจากแนวราบก็คือแกน x นั่นก็คือ 180 องศาอยู่ตรงนี้ เห็นปะ180 องศา อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 2 ตรงนี้ ถ้าให้หาไซน์ของ 180 บวก 30 180 คือจุดบนแกน x บวก 30 คือลงไปข้างล่าง อันนี้ต้องรู้นะ บวก 30 บวก 30 ไปตก quadrant ที่ 3 ค่าไซน์ต้องเป็นลบ แล้วเขียนไซน์ของมุมเศษได้เลยครับ เห็นไหมมันจะได้เท่ากัน น้องๆ คนไหนอยากจะลองใช้สูตร sin A cos B ไปแตกดูก็ได้ ได้เท่าที่ครูก๊อบเขียนเลยครับ นะฮะ จากนั้นเราก็ไปแปลค่าว่าไซน์มันได้เท่าไหร่ ทันไหม ย้อนกลับมาดูตรงนี้อีกข้อที่ 3 <coughs> cos ของ 180 ลบ 30 อ่ะ quadrant อะไรนะฮะ cos 180 ลบ 30 มันตก quadrant ที่ 2 ถูกไหม quadrant ที่ 2 ค่า cos เป็นลบ แล้วก็ cos 30 เห็นไหม มันจะเป็นการลดทอนให้มุมเนี่ย เหลือแค่มุมเล็กๆ แล้วคิดตาม quadrant 1ได้ เอาใหม่ ข้อ 4 cos 180 บวก 30 มันตก quadrant ล่างใช่ไหม quadrant ที่ 3 ค่า cos ก็เป็นลบ ใช่ป่ะ quadrant 3 cos เป็นลบ ก็เลยเป็น cos 30 นะฮะ ทันไหม ข้อ 5 นะครับ น้องๆมาดูนะ tan 180 ลบ 30 ตก quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 2 ค่า tan เป็นลบนะฮะ เป็นลบ ก็เขียนเป็นลบ tan 30 ทันไหมทวนให้หมดนี่เลยแหละนะครับ <coughs> ข้อ 6 tan 180 บวก 30 ตก quadrant ที่ 3 ค่า tan เป็นบวก ใช่ไหม ลบกับลบเป็นบวก แล้วก็ tan 30 นี่คือการลดทอนมุมจากแนวราบนะครับ สิ่งที่ครูก๊อบจะบอกก็คือว่า ถ้าเราเจอ 180 บวกลบ เราสามารถทอนมุมได้โดยอ่านเครื่องหมาย และไม่ต้องเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ sin เป็น sin cos เป็น cos tan เป็น tan cosec sec cot คิดเหมือนกันนะครับ ก็พยายามอ่านเครื่องหมายให้แม่นๆนะ อันนี้คือส่วนที่ 1 นะครับ แต่ส่วนที่มันจะเป็น co-function มันคือส่วนที่ 2 ตรงนี้ฮะ คือนับจากแนวดิ่ง อันนี้ยุ่งนะฮะ อันนี้ยุ่งหน่อย อ่ะ เรามาดูพร้อมกันอยู่บนหน้าจอเนาะ ไม่ตกขอบ นับจากแนวดิ่งเป็นยังไงอ่ะสมมุติเริ่มจากข้างบน แนวดิ่งมันมีบนกับล่างนะ บนกับล่าง ถ้านับจากข้างบนตัวแรกนะครับ sin 90ลบ30 ให้หา quadrant ก่อน ขั้นที่ 1 น้องหา quadrant ก่อน 90ลบ30 มันก็คือ quadrant ที่ 1 ถูกไหมมันถอยหลังมาไง ลบก็คือถอยหลังมา ฉะนั้นถ้ามันตก quadrant ที่ 1 ดูนะฮะ ไซน์เป็นบวกหรือเป็นลบ ไซน์เป็นบวกถูกปะนะฮะ <coughs> ทีนี้ เขาเรียกอะไร cofunction ของมันคืออะไร เราจะต้องเปลี่ยนไซน์เป็น cos cofunction มันคือ cos แล้วค่อยเขียนมุมเศษ ทันไหมฮะ นี่นะ อ่านก่อนว่ามันตก quadrant อะไร quadrant ที่ 1 เครื่องหมายของไซน์เป็นบวกนะฮะ เราก็ยกมา แล้วเปลี่ยนไซน์เป็น cofunction cos แล้วก็มุม 30 ทันไหม <coughs> นี่ฮะ เวลาเปลี่ยนจากแกนแนวดิ่ง มันจะต้องปรับเป็น cofunction นะฮะ แล้วก็ลดทอนมุมลงมาได้ ฉะนั้นไอ้เครื่องหมายลบบวกตัวนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกันกับตัวฟังก์ชันโดยตรง ลบ30บวก30เนี่ย มันอยู่ที่ว่าไปตก quadrant ไหน ก็อ่านเครื่องหมายตรงนั้น <coughs> ดูอีกนะ ถ้าเป็นไซน์90บวก30 มันก็คือล้นไป quadrant ที่ 2 ถูกไหมตก quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 2ไซน์เป็นอะไร ไซน์เป็นบวก cofunction คือ cos แล้วก็ 30 ถูกไหม จบแล้ว ลองอีกนะ ลองอีกนะ cos 90ลบ30 มันก็คือ quadrant ที่ 1 ถูกปะ quadrant ที่ 1 ค่า cos เป็นบวก เปลี่ยน cos เป็น sin 30 ใช่ไหม cos 60 ต้องได้ sin 30 1ส่วน2เหมือนกัน พอเข้าใจไหมฮะ อันนี้น้องๆบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่บวกลบเลขไปเลยล่ะ 90ลบ30 90บวกมันบวกลบได้นี่ ใช่ครับ แต่เวลาเจอโจทย์เนี่ย โจทย์จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ให้เป็นเลข อันนี้ครูก๊อบยกตัวอย่าง โจทย์จริงๆเขาให้เป็นเซตาครับ นะ ให้เป็น a อย่างนี้ 90ลบ a น้องๆก็เลยต้องหัดถอดฟังก์ชันแบบนี้เป็น อ่ะ มาดูตัวนี้ 90บวก30 ครับ น้องๆ ตัวนี้สำคัญละ 90บวก30 นะฮะ ก็คือจากข้างบนไป quadrant ที่ 2 เพราะฉะนั้นมันตก quadrant 2 ค่า cos มันจะเป็นลบ ลบของไซน์30 ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น cofunction เข้าใจไหม เอาอีกนะ เอาให้คล่องๆครับ tan 90 ลบ 30 มัน quadrant ที่ 1 ถูกปะ quadrant ที่ 1 ค่า tan เป็นบวก ต้องเปลี่ยน tan เป็น cot ถูกไหม แล้วก็ 30 เห็นไหมฮะ tan 90 บวก 30 นี่ quadrant ไหนฮะ 90 แล้วบวกไปก็คือ quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 2 ค่า tan เป็นลบ เปลี่ยนเป็น cofunction แล้วก็มุมเศษ เข้าใจไหม เนี่ย เปลี่ยนจากตัวบนนะฮะ เปลี่ยนจาก 90 องศาไปขวาไปซ้ายเนี่ย เปลี่ยนเป็น cofunction นะฮะ มันจะช่วยเราลดทอนมุมได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วไม่ต้องไปเสียเวลาแตกสูตร tan A บวก tan B sin cos cos sin ไม่ต้องนะครับ ใช้ตัวนี้แตกออกมาลดทอนทีเดียวรอดเลย ไหนมาดูอันนี้กันบ้าง มาดูอันนี้กันบ้างนะครับ ก็ใช้หลักการเหมือนเมื่อกี้ แต่ว่า 270 มันคืออยู่ด้านล่างนะครับ หรือ3พายส่วน2นั่นแหละนะ เริ่มต้นยังไงนะ 270 ลบ 30 แปลว่า 270 นับถอยหลังถูกปะ นับถอยหลังตก quadrant ที่ 3 quadrant 3 ค่าไซน์มันเป็นลบ น้องๆก็ใส่ลบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น cofunction เลยครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเข้าใจแล้วมันจะไม่ยากเลย แล้วทำโจทย์ข้อนี้แป๊บเดียว เดี๋ยวดูนะ ต่อมา 270 บวก 30 ก็คือบวกไปข้างหน้า ตก quadrant 4 quadrant 4 ค่าไซน์ก็เป็นลบ เปลี่ยนเป็น cofunction และก็ได้ 30 นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมา 270 ลบ 30 อีกก็ไป quadrant 3 quadrant 3 ค่า cos เป็นอะไรครับ น้องๆครับ บวกหรือลบ เป็นลบ ใช่ไหม เปลี่ยนจาก cos ไปเป็น sin 30 ต่อมา cos 270 บวกใช่ไหม บวกไป quadrant 4 quadrant 4 เนี่ย ค่า cos เป็นบวก เปลี่ยนจาก cos เป็น sin 30 เห็นไหม เอามุมตรงนี้มาใส่นะ เอามุมเศษมานะ นะฮะ ต่อมาครับ tan 270 ลบใช่ไหม ลบคือ quadrant ไหน ถอยหลังอะ quadrant 3 quadrant 3 ค่า tan เป็นบวกใช่ป่ะ ลบกับลบเป็นบวก เปลี่ยน tan เป็น cot นะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ 270 บวก 30 มันคือ quadrant ที่ 4 quadrant ที่ 4 ค่า tan จะเป็นลบใช่ไหม x บวก y ลบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น cot แล้วก็ 30 พอเข้าใจยังฮะ นี่ก็คือวิธีการลดทอนมุมนะฮะลดทอนมุมครูก๊อบไม่ได้เข้าสูตรไซน์คอสคอสไซน์นะครับซึ่งจริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ในบางข้อมันจะทำให้ยุ่งยากเกินไปอย่างเช่นโจทย์ข้อที่เรากำลังจะทำ เนี่ยนะฮะถ้าเราไม่รู้วิธีการนี้โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ เสียหายอะนะครับถ้าเราไม่รู้วิธีการนี้เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์กันนะ พร้อมนะครับข้อที่6เห็นไหม เขาติดตัว A มานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือ A เป็นมุมแหลมตรงนี้สำคัญมากเพราะสิ่งที่ครูก๊อบบอกเมื่อกี้ทั้งหมด ต้องใช้กับมุมแหลมนะฮะไม่ใช่แบบ180บวก300อันนั้นไม่ได้ละ นะฮะโอเคนะ เพราะเราเริ่มต้นจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับก็ A คูณกับ sin A ใช่ไหม sin ลบ A อันนี้ครูก๊อบลอกโจทย์นะไม่มีอะไร ลอกลงมาก่อน แล้วก็ sin ของ180บวก A นะครับอันนี้จะง่ายแล้วไม่ยากแล้วเนาะ แทน270บวก A แล้วก็ส่วนด้วยแทน90ลบ A นะครับทางขวาก็จะเป็น3คูณกับ sec 300ใช่ไหมองศาใจเย็นครับเรามาแกะฟังก์ชันกันทีละตัวน้องๆครับ ไอ้เจ้า sin ลบ a มันคือยังไงลบ a มันหมายถึง0ลบ a ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราวาดวงกลมหนึ่งหน่วยเล็กๆตรงนี้ ลบ a แปลว่านับจาก0แล้วถอยลงมา a หน่วยถูกไหมฮะ ฉะนั้นมันก็คือฟังก์ชัน sin อยู่ใน quadrant ที่4ทันไหมทันไหมเมื่อกี้ครูก็ไม่ได้ทำอันนี้ให้ดูหรอกเพราะมันง่าย นะฮะ มันอยู่ใน quadrant ที่4นับจากแกนนอนน้องๆไม่ต้องเปลี่ยนฟังก์ชันจำได้ป่ะ นับจากแกนนอนเพราะฉะนั้น sin ของลบ a ลงไป quadrant 4มันก็คือลบถูกป่ะ แล้วก็เป็น sin a เหมือนเดิม นะฮะอันนี้คือการถอด co-function นะ จากแกนนอนเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแกนนอนไม่ต้องเปลี่ยนเอาใหม่ sin 180ลบ a มา180บวก a ไม่ใช่ลบ a 180อยู่นี้ แล้วบวกลงไป quadrant ที่3อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนถูกไหมใช้ฟังก์ชันเดิม แต่ให้ลดทอนว่า sin อยู่ quadrant 3เป็นเครื่องหมายลบ แล้วใช้เป็น sin a เหมือนเดิมถูกไหมฮะ เพราะว่า quadrant 3ค่า sin เป็นลบ เสร็จแล้วนะมาดูตรงนี้บ้าง tan 270บวก a นะครับ270นี่นับจากตรงไหนครับน้องๆ270เนี่ยมันคือข้างล่างถูกไหม แล้วบวก a คือล้นไป quadrant ที่4 quadrant ที่4ค่า tan เป็นลบถูกไหมฮะ จำได้ไหม ข้อนี้จุดนี้ต้องเปลี่ยนเป็น cot A เพราะมันเป็น แนวดิ่ง นะฮะนับจากแกนแนวดิ่งจะต้องเปลี่ยนเป็น co-function นะ ต่อมา tan 90 ลบ a ล่ะ 90 อยู่นี้ ลบ a แปลว่าถอยมาอยู่ quadrant 1นะครับ tan ใน quadrant 1เป็นบวก แต่เราต้องเปลี่ยน tan เป็น cot a เห็นไหม เนี่ยเราใช้วิธีการถอดฟังก์ชันนะครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้ว sec ไม่ต้องไปทำอะไรมาหรอกฮะ sec มันก็คือเศษ1ส่วน cos ถูกไหมฮะ cos 300นะครับไม่มีอะไรมันก็คือ cos 60 นั่นแหละ เนาะตอนนี้พอเรามองภาพนี้ปั๊บเราจะเห็นว่าอ๋อ sin a มันตัดกันได้ครับเหลือ a ตัวนี้มันตัดกันเหลือ1แต่มันมีลบมันก็เลยเป็นลบ1ลบ1เจอลบก็เลยเป็นบวก1เห็นไหมมันง่าย นะครับ จากนี้ทางขวาก็เลยไปดูว่าcos 300มันคืออะไร cos 300ไม่มีแล้วครับน้องๆมันอยู่ตรงนี้ฮะ นะครับ ครูครับว่าตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น นะ cos 300มันก็คือ cos 60ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ นะฮะ เราก็คิดเลขแล้ว เอา2พลิกกลับขึ้นมาคูณ3ก็จะเป็น6นะฮะอันนี้ก็คือ a บวก1ได้6เพราะฉะนั้นค่า a ตัวเดียวจึงมีค่าเท่ากับ5แล้วก็จบข้อ <coughs> แล้วก็ไปตอบช้อยที่4นะครับนับเป็นโจทย์แพทที่ง่าย นะฮะถ้าเราเข้าใจเรื่องการเปลี่ยน co-function แค่นั้นเองนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยถ้าจำมาแค่ว่าสูตร sin cos tan a บวก b เนี่ยแล้วคิดจะมาแตกตรงนี้เนี่ยเขาวางกับดักเอาไว้แล้วครับน้องๆจะแตก tan ไม่ออกนะ โอเคนะก็ควรจะ ทำความเข้าใจเรื่องของ co-function อันเนี้ย ข้อนี้ส่วนที่ใช้เวลาอธิบายเยอะก็คือเรื่อง co-function แต่ส่วนที่ทำโจทย์ครูก๊อบทำแป๊บเดียว เนาะก็เลยตอบ5นะครับตอบช้อยที่4นะได้คำตอบเท่ากับ5น้องลองไปศึกษาหาความรู้เรื่องของการลดทอนมุมจากแกนแนวราบกับแกนแนวดิ่งดูนะครับอยู่ถ้าดูในหนังสือก็อาจจะอยู่ตรงแถวแถว สูตรตรีโกณที่เริ่มจะซับซ้อนแล้วเขาจะมีวิธีการลดทอนมุมก่อน นะไปดูตรงนี้นะ โอเคสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาดีๆอย่าห้วนนะครับอย่ากระโชกโคกฮากบางคนถามครูก็มาไม่ใช่นี้เหรอครู <laughs> อะไรประมาณนี้ครูก็ตกใจนะอ่ะสอบถามกันเข้ามาดีๆนะครับงงตรงไหนก็ถามได้ไม่เป็นไรจะพยายามตอบแล้วก็ เหมือนเดิมนะถ้าไม่ชอบคลิปที่ครูก๊อบอธิบายไม่เป็นไร นะครับคนเรามันไม่ชอบกันได้แต่ไม่ต้องแสดงออก <laughs> ไม่ต้องมากด dislike ไม่ต้องคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ไม่ดีแล้วมันเสียกำลังใจมากกว่าเพราะว่าน้องๆเองก็ต้องการกำลังใจใช่ไหมครูก๊อบเองก็ต้องการกำลังใจเราก็แลกกันจบนะฮะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันเนาะโอเคครับเดี๋ยว ข้อนี้ไปลองฝึกทำดูก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ7ข้อ7ก็ตรีโกณอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ยากหรอกครับโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับข้อนี้จบแล้วสวัสดีครับ